สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย <laughs> ทีมงานหอบศาสตร์ของสาวผู้ดีเถื่อนแล้วก็อีหลาน้อยน้องเรนินราไข่จักจั่นเนาะค่ะเนาะเจอกันมื้อนี้ก็พาออกมาเลาะสวนสาธารณะค่ะพี่น้อง ตาเอ๋อุ๊ย อุ๊ย <laughs> เย็นบ่ลูกฮะ โอ้ย มามื้อนี้เนาะค่ะเนาะอากาศร้อนร้อนพี่น้องนี่ก็สิเป็นลานน้ำพุค่ะพี่น้องสนามเด็กเล่นอยู่ในหมู่บ้านนั่นล่ะค่ะ ได้ยินเสียงจอดจอดเสียงน้ำจอดจอดนั่นบ่แม่นผู้ขาเหี่ยวเด้อค่ะเด้อ เสียงน้ำน้ำพุค่ะลานน้ำพุในหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านก็ซ้อนกันอยู่คือเห็ดปวกไก่น้อยคือจั่งว่าล่ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เหลียวไปไสมาไสก็ใบไม้ดอกไม้หลายหลายๆค่ะพี่น้อง มันใบไม้บ้านเฮาก็สิแม่นไปหาแหย่ไข่มดแดงเนาะค่ะเนาะ ตาเอ๋ อีหลาฟังเสียงน้ำติลูก อีหลาฟังเสียงน้ำอีหลาเคิมจิหลับเลยติลูก สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายทีมงานหอบสารข้างสาวผู้ดีเต้นก็สวยแต่ก็ รวยมากนี่แหละค่ะ แล้วก็อีหลาน้อยน้องเนรินาใครจักกะจันเนาะค่ะเนาะเป็นจังไดกันแน่อยู่ดีสำบายบ่โอ้ยกล้องแม่ มันสวยพี่น้องโอ้ยข่อยสมาสวยแต่คะข่อยก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นหยังข่อยคือสวยอย่าถามข่อยเด้อว่าข่อยไปเฮ็ดหยังมาคือสวยแท้ <laughs> กล้องค่ะนะคะเนาะเป็นจังไดกันแน่อยู่ดีสำบายบ่เจอกันมื้อนี้กับพ่อว่าเพแว่ค่ะ วันเสาร์นะคะเนาะผู้น่ะเอ้ยผู้บ่าวขี่จักรยาน เดี๋ยวเบิ่งข่อยขึ้นเด้บ่แม่นว่าข่อยสวยเด้เขาว่าอีผีบ้านี่คือมันนั่งเว้าเงียบๆอยู่นี่ อีหล่าคือดิ้นฮึกเหิมเถอะลูก สาวผู้ดีเทินกับอีหล่าน้อยกับพระเอกก็อยู่ดีสำบายค่ะพี่น้องวันนี้ก็ออกมาเลาะๆแหละๆค่ะ เจอกันวันนี้วันเสาร์เนาะค่ะเนาะพุ่นน่ะ ลูกข่อยดิ้นจนถุงเท้ากระจุยกระจายพี่น้อง ก็ออกมาคือเก่าล่ะค่ะหากินมอๆแม่ๆน้ำมันอันอิหยังก่อนล่ะสุสานกับอันสวนองุ่นน้ำมูนี่ล่ะค่ะ อันเดี๋ยวสาวผู้ดีเทือนสิพาขึ้นไปทางเทิงเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเทือนกับวิลาน้อยขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะเด้อ อันบ่สิว่าเห็นแต่แม่แท้คือบ่เห็นลูกมีแต่อันอันอันละสาวผู้ดีเทือนนี่มันก็อันอันเนาะค่ะเนาะพี่น้องมันเป็น <laughs> มันเป็นคำที่ชินปากแล้วเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเทือนกับวิลาน้อยก็มาล่อๆแล่ๆอังซี่ล่ะค่ะล้อลูกค่ะเที่ยงตรงเด้อค่ะนี่โอ้บ่แม่นเออเที่ยงตรงค่ะพาลูกออกมาป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วก็พาหลาออกมารออันรอลูกน้องค่ะสาลูกน้องเพิ่นมาซอยมื้อนี้วันเสาร์แข่งบอลค่ะพี่น้องเสาร์อาทิตย์นี้แข่งบอลแล้วก็นักกีฬาก็มาแข่งบอล นักท่องเที่ยวเพิ่นช่วงอัวเหล่าเพิ่นแม่ค่ะพี่น้องเออทั้งสวิตทั้งฝรั่งเศสเพิ่นก็พากันมาอัวเหล่าเพิ่นบ่ได้ไปเมืองไทยคือว่าบ่ได้ไปประเทศต่างๆเพิ่นก็พากันมาเที่ยวทั้งนี้ทั้งใต้ของเยอรมันสาวผู้ดีเทือนก็เป็นได้ผลพลอยได้ค่ะพี่น้องก็ขายของก็ได้มื้อละหลายบาทแล้วตอนนี้ก็ดีใจหลายหลายค่ะมื้อนี้คนก็รู้สึกว่าสิอ้วนอัวแต่เด็กเด้อค่ะคนออกมาเที่ยวมาหยังเนาะพี่น้องเอออากาศมันดีค่ะยี่สิบแปดองศาพุ่นน่ะบ้านข่อยอ่ะสนุกสุขสำบายฮ้อนแดดบักคักพุ่นน่ะใส่หมวกพุ่นเด้อเหลือแต่แว่นตาดำล่ะค่ะบ่ทันได้ใส่บ่ทันได้กล้าใส่เพราะบ่มีดัง <laughs> ย่านใส่แล้วย่านมันหลุดย่านแว่นตามันหลุดเดี๋ยวสาวผู้ดีว้ายเห็นรถไฟ เพิ่นน่ะอีหล่าน้อยเพิ่นเหลียวมึงรถไฟพี่น้อง สาวผู้ดีเทือนกับอีหล่าน้อยสิพาย่างออกไปอั่นขึ้นไปชั้นเทิงเนาะค่ะเนาะช่วงนี้ก็องุ่นใบองุ่นใบหยังเพิ่นก็เริ่มออกเริ่มหยังแล้วค่ะหน้าร้อนเต็มโตแล้วผักป่าผักหยังก็เริ่มมีแล้วค่ะสาวผู้ดีเทือนก็สิหาเลาะๆเละๆเก็บผักไปกินน้ำเนาะค่ะเนาะอันบองปลาแดกไว้นั่นล่ะค่ะเอาขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาก็ ช่วงนี้เฮาก็หาเบิ่งภาพบรรยากาศเลาะๆเละๆล่ะค่ะบรรยากาศงามงามพี่น้องเอ้ยข่อยก็ว่าข่อยงามคือบรรยากาศนี่ล่ะข่อยงามแบบธรรมชาติธรรมชาติลงโทษข่อยค่ะพี่น้องอีหลาน้อยเพิ่นก็ได้หกเดือนสามวันแล้วนะคะเนาะมื้อนี้วันที่ สิบห้าค่ะเพิ่นก็ได้ หกเดือนสามวันแล้วค่ะสวยเหมือนแม่เลยค่ะพุ่นน่ะตาแป๋วแหววอยู่ค่ะ แขนก็ใหญ่ใหญ่ๆก็บ่เป็นหยังค่ะเฮาสวยเนาะ <laughs> เอาเดี๋ยวสาวผู้ดีเทือนสิพาย่าง ไปเบิ่งบรรยากาศชั้นเทิงเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเทือนเห็นสวนดอกไม้ข้างเทิงงามงามงามบ่สิไปถ่ายให้เบิ่งลูกก็บืนอยากไปแล้วค่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะบืนบึบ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 อยากไปแล้วลูกก็ได้ พุ่นน่ะดิ้นจนถุงเท้าค่ะตีนกับเปิ่มๆคือแม่นี่ล่ะเอาเอาเดี๋ยวเฮาไปพ้อกันอยู่พุ่นเนาะค่ะเนาะเทือนก็สิพาลูก ย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวไปถึงชั้นสองเดี๋ยวสาวผู้ดีเทือนก็จังสิเฮ็ดวิดีโอให้เบิ่งไปค่ะพี่น้อง เฮามาย่างไปเรื่อยๆค่ะ แดดดีค่ะพี่น้อง พอแต่เฮามาฮอดสุสานแล้วเนาะค่ะเนาะสาวผู้ดีเทินกับอีหลาน้อยก็สิพาย่างไปเรื่อยๆล่ะค่ะ อันนี้ก็สิแม่นสุสานค่ะพี่น้องไปฟ้าวหนีเฮาย่างไปเรื่อยๆในหมู่บ้านช่วงนี้ค่ะ ใบองุ่นกำลังออกกำลังเขียวงามงามพี่น้อง เออข้อยอยากให้ซุมเจ้ามาย่างนำข้อยอยากให้มาเห็นนำกันค่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้องข้อยอยากนำเสนอสวนหย่อมตรงนี้งามงามพี่น้องจักแม่นสวนผู้ใดดอกมาปลูกดอกไม้ไว้หลายหลายชนิดค่ะงามคักอีหลีเด้อพี่น้อง อันนี้กล้องเพิ่นถ่ายบ่งามปานใดค่ะกล้องสาวผู้ดีเถื่อนแบบว่ากล้องบ่งามปานใดแล้วก็แสงแดดมันจ้าคักโพดแหมค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้คลิปวิดีโอบ่งาม ถ้ามื้อใดแดดร่มลมตกเดี๋ยวสาวผู้ดีเถื่อนสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะดอกไม้งามอีหลีเด้อพี่น้อง มีหลากหลายชนิดอันสถานที่จริงนี่งามกว่าในกล้องเด้ค่ะ งามคักอีหลีเลย ไปค่ะ ไปเฮาเบิ่งไปนำกันนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I ain't going back, I'm not falling. I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot.
คลิปนี้ อี พี นี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องอีหลาน้อยเพิ่นแอวแล้วค่ะเพิ่นคือสิอยากนอนแล้วค่ะงามงามเลยเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหลังแดดอันแดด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 บ่จ้าอากาศดีๆสิพามันเลาะอีกเบิ่งใหม่อีกเนาะค่ะเนาะโอ้ยงามค่ะพี่น้องข่อยสะออนสวนเพิ่นแต่ว่าข่อยก็งามคือกัน <laughs> คลิปนี้พี่เนี่ยไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะดูแลรักษาสุขภาพเจ้าของเด้อค่ะอันเฮาค่ะบัดนี้
Way back a year ago.
Ah, warum haben Baby weint? Wer Baby?
Weiß auch nicht.
เนดีนะพุ่นน่ะ อุ้มกันปันลิงดากแดงน่ะสูอ่ะบ่ต้องเฮ็ดดอกงานน่ะ <laughs>